ก็สวัสดีกับท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ witarn Podcast นะครับผม อันนี้เป็นเทปแรกนะครับที่ผมตัดสินใจอัดขึ้นมานะครับ ก็กะจะเป็นเทปที่เอาไว้ introduce ว่า ผมเป็นใคร เรียนยังไงเรียนที่ไหนนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับช่องด้วยว่าจะเป็นอะไรจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่ง ต้องตอบก่อนว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าวิทยฐาน นะครับ จริงๆคำว่าวิทย์กับฐานเนี่ยมันแยกกันนะ ไม่ใช่คำว่าวิทยฐานรวมกันนะครับ วิทย์เนี่ยที่ผม คิดมาเนี่ยก็คือวิทย์ที่สะกด วอแหวนสระอิทอทหารยอยักษ์กรันนะครับ ที่แปลว่าวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ฐานเนี่ยมาจากคำว่าวิทยฐานที่แปลว่าใหญ่มาก มหา มโหฬารอะไรเกี่ยวกับใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็เอามารวมกันแปลว่าวิทย์ยอยักษ์กรันฐานนะครับผม ผมก็เลยอ่านว่าวิทยฐานนั่นเอง แปล แปล แปลรวมๆกันก็คือผมจะให้มันมีหมายถึงว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยมันใหญ่นะ มัน มัน มันมีความใหญ่โต มันมีความกว้าง กว่าที่เราคิดนะครับ มันน่าศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ก็แนะนำตัวก่อนผมชื่อดิสนะครับผมชื่อ อ่าดอเด็กสระอิสอเสือนะครับ อ่า D I S เอ้ย D I Z นะครับ ดิส นะครับ ก็เรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับ ปริญญาตรี นะครับผมอยู่ อ่า สา อ่า คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผม สาขา ไอ ที นะครับ ก็มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ทางด้านวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์สูง พอสมควร เผลอๆสูงกว่าวิชาภาคตัวเองอีก <laughs> นะครับ นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะครับ ก็ เนื้อหา รวมๆของช่องนะครับ ที่ผมวางไว้ก็จะเกี่ยวกับ จักรวาล เกี่ยวกับเอกภพ เกี่ยวกับดาราศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับทางด้านดาราศาสตร์นอกโลก นะครับผม ก็มีในโลกด้วยแหละ ไม่ก็ แต่ แต่จะไม่เอนไปทางด้านชีววิทยาแล้วก็เคมีนะครับผม จะมีแบบติ่งๆเล็กน้อยนะครับ สำหรับ สองวิชาที่เกี่ยวกับ เคมีกับ ชีวะนะครับ ซึ่งผม ผมไม่ค่อยชำนาญนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบเกี่ยวกับฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์มากกว่า นะครับ ก็เลยตัดสินใจทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมา กะว่าจะให้ท่านผู้ชม เอ้ย ท่านผู้ฟัง ฟังในเพื่อ อ่า เพิ่มความรู้แล้วก็ สนุกกับมัน ให้มองว่า เอ่อ ดาราศาสตร์แล้วก็ เอ่อ จักรวาลเอกภพของเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะ ถึง เอาจริงๆทุกคนลอง ลอง ก้มมองเท้าตัวเองแล้วก็เงยมองท้องฟ้าตอนประมาณ ช่วงสี่โมงดิมันแดดอาจจะไม่แรงมากนะครับผมก็มองลองมองเท้าตัวเองแล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ลองตั้งคำถามว่า เอ่อทำไมเรามาถึงเราทำไมทำไมเรามาอยู่ที่นี่ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ณจุดจุดนี้ นะครับผมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ผม ชอบในเรื่องนี้แล้วก็พยายามค้นหาคำ คำตอบที่ ที่เป็นคำ เป็นคำตอบของคำถาม ที่มนุษย์ยัง หาคำตอบไม่ชัดเจน คือพยายามหามาตั้งแต่ หลาย ศตวรรษ ศตวรรษก่อนหน้านี้หลายศตวรรษก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่เจอคำตอบที่ชัดเจนนั่นคือ มีนของ ที่ผมตั้งช่องนี้ขึ้นมานะครับผมก็อยากให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ มาหาคำตอบเกี่ยวกับ คำถามที่ว่าทำไมเรามาถึง ทำไมเราถึงมายืนในจุดจุดนี้ แล้วก็อาจจะมีเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับเทหวัตถุทางด้านดาราศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดาวแปลกๆดาวดาวนิวตรอนหลุมดำหลุมขาวทฤษฎี wormhole หรือรูหนอนที่ทุกคนเคยเห็นกันในพวก หนังนะครับก็จะมีปรัชญาเกี่ยวกับทฤษฎี ของหนังต่างๆอย่างเช่น Interstellar เอ่อ The Matrix เอ่อ Back to the Future เอ่อถ้ายังไม่เคยดูผมก็แนะนำถ้าอยากศึกษาเรื่องนี้ก็ไปดูกันก่อนนะแต่แต่ผมวงเล็บนะว่า เอ่อเราสามารถเพ้อฝันได้แต่ อยู่ในกรอบของหัวเรานะ ไม่ได้หลุดพ้นไปปุ้งแล้วไป เพ้อฝันให้คนอื่นมาว่าเราได้ว่ามึงบ้าหรือเปล่าแบบว่า เอ่อไปบอกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นน่ะเอ่อ การย้อนเวลามีจริงนะอุ้ยเนี่ยมีหลุมดำอยู่หลังดวงอาทิตย์เรานะระวังด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา เราต้อง นู่นนี่นั่นก่อน เรากำลังจะตายในอีก สามพัน ปีนะโอ้โห สามพัน ปีนะครับผม <laughs> นะกี่ช่วงอายุคนเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับอย่าเป็นอย่าเราดูหนังเนี่ยเราเราดูหนังเกี่ยวกับแนวไซไฟแนว เอ่อเกี่ยวกับ พวกนี้เนี่ยมันเราต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ เอ่อไตร่ตรองความคิดแล้วก็ วิเคราะห์ดีๆนะครับผมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยกับโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันสามารถ เอ่อ คอมไบกันได้หรือเปล่านะครับซึ่งหลายๆสิ่งในหนังเนี่ยที่ ที่เขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีนะหลายๆทฤษฎีที่ในหนังเขา หยิบจากความเป็นจริงไปใช้ในหนังนะครับอย่าง Interstellar ก็เรื่องหลุมดำนะครับผมอย่าง Back to the Future ทฤษฎีย้อนเวลานะครับผมที่ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ว่าเราสามารถย้อนเวลาหรือเร่งเวลาไปในอนาคตได้หรือเปล่า นะ ก็นะครับ มา introduce กันก่อนว่าจักรวาลเนี่ยคืออะไร อ่า ทุกคนอาจจะคิดว่าเออในจักรวาลมันก็คือ นอกโลกเรานั่นเองอ่ะมันก็คืออ่า space ที่ มีสีดำแล้วก็เอ่อมี ดาว ดาวฤกษ์เอ่อ อ่าฝุ่น ละอองต่างๆ ไปอยู่ในนั้นนะครับ จริงๆมันก็ไม่เชิงนะ จักรวาลนี่มันคือคำแทนของเอกภพนะครับผม เอกภพของเรา เดี๋ยวเอกภพเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะทำเทปย่อยให้นะครับ ว่าเอกภพคืออะไร แต่อันนี้เราเรามาโอเวอร์วิวกันก่อนว่า จักรวาลเนี่ยมันมาจากคำว่าเอกภพนะ นั่นก็คือจักรวาลเนี่ยมันก็คือคำแทนของเอกภพที่มีรูปแบบที่ซับซ้อนแล้วก็ไม่เป็นระเบียบนะครับผมมันค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งเหยิงอะแบบว่า ยื้อ <laughs> มันแบบมันไม่เป็นระเบียบอะเข้าใจปะ get พอพอ get ไหมเออมันไม่เป็นระเบียบซึ่งทุกคนผมก็ว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะความไม่เป็นระเบียบเป็นยังไงนะครับ ก็คือมันไม่เป็นระเบียบนั่นแหละ <laughs> นะก็ ไอ้คำว่าจักรวาลเนี่ยจริงๆคนไทยเราคนไทยเราเรียกว่าจักรวาลใช่ไหมแต่แต่ต่างประเทศเนี่ย ไอ้คำว่าจักรวาลหรือคอสมอสเนี่ยมันมีมันมีมานาน นานมากๆแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่หลายศตวรรษที่แล้วอ่ะเออ นั่นแหละเอ่อคนแรกเนี่ยที่บัญญัติคำว่าจักรวาลขึ้นมาให้เอ่อ มนุษยมนุษยชาติได้ รับฟังและก็จดจำมาถึงปัจจุบันได้ก็คือ นักปรัชญาคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง เขา ผมเชื่อว่าคนที่ผมจะเอ่ยถึงเนี่ยเขาอยู่ในหัวทุกคนมาตั้งแต่มัธยมหรือประถมแล้วล่ะเขาคือปีทาโกรัสนะ คือน่าน่าก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่สูตรสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ เอ่อ ซึ่งซึ่งปูมหลังของเขาเนี่ยก่อนที่เอ่อตอนที่คิด ตอนที่บัญญัติคำว่าจักรวาลขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ไม่ ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยแย่ด้วยซ้ำ ก็คือพอเขาบัญญัติออกมาเนี่ย เขามาประกาศว่าเออเนี่ยฉันนะฉันปีทาโกรัสฉันบัญญัติคำว่าจักรวาลแทน แทนอ่าแทนคำว่าเอกภพที่มี แทนสิ่งที่อยู่บนหัวเราที่เราไม่สามารถออกไปได้สมัยนั้นคงไม่มีคนที่ พยายามเอ่อคนคนที่บินออกไปนอกนอกโลกเนาะเออสมัยพีทาโกรัสคงไม่มีเนาะเขาก็เขาก็พยายามแทนสิ่งที่อยู่เหนือเหนือหัวเรานะครับผมพยายามแทนว่าเออเนี่ยมันเรียกเราขอเรียกว่าจักรวาลอันนะจะจะพูดว่าจักรยานแหละ <laughs> นะครับ นะ ไอ้คำว่าจักรวาลเนี่ยก็หลังจากนั้นก็เริ่มซาหายไป หายไปจน ไม่มีใครพูดถึง ไม่ได้ถูกใช้เลยจนมาถึงในศตวรรษที่สิบเก้านะครับผมมีนักภูมิศาสตร์คนหนึ่งชื่อว่าเอ่ออเล็กซานเดอร์ฟรอนฮุมโบล ฟอนฮุมโบลนะครับผมผมผมขอเรียกว่าพี่พี่ฟอนต์แล้วกันพี่ฟอนต์อ่าพี่ฟอนต์ ครับพี่ฟอนต์เนี่ยก็เป็นเขาเป็นอ่านักภูมิศาสตร์กรีกนะครับผมโบราณที่เขาหยิบ คำว่าคอสมอสเนี่ยที่ พีทาโกรัสตั้งไว้ในอดีตเนี่ยหยิบมาเขียนหนังสือ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หนังสือของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่าคอสมอสเนี่ยก็โด่งดังไปทั่วในยุคสมัยนั้นก็เปลี่ยนมีผลกระทบของอ่าหนังสือเนี่ยต่อบุคคลสาธารณะต่อชุมชนชาวบ้านในสมัยนั้น นะครับผมก็ทำให้คำว่าคอสมอสเนี่ย ติดหูเรา เราเรามาถึงทุกวันนี้นะครับผม แล้วอะไรเกี่ยวกับแล้วแล้วอะไรในปัจจุบันเนี่ยที่ที่เกี่ยวกับจักรวาลบ้าง ผมก็ต้องอ่าบอกก่อนว่า น้อยนะที่ที่ที่การศึกษาเกี่ยวกับจักรวาลเนี่ยมันมันมันมีสาขา สาขาใน ในต่างประเทศ ค่อนข้างค่อนข้างน้อยแล้วก็ในไทยนี่เรียกว่าโคตรน้อยเลยดีกว่านะครับต้องเอ่อไปศึกษาเองอะไรมาเป็นมาเป็นเอ่อความรู้เพิ่มเติมนะครับผม ก็ อะไร คือการศึกษา เอ่อจักรวาล ก็คือ มีคนเอ่อมีคนมีนักวิทยาศาสตร์นักปรัชญาหลายๆคนพยายาม พยายามเรียกการศึกษานี้ว่าจักรวาลวิทยานะครับผมสมัยแต่ก่อนก็คือจักรวาลวิทยาเนี่ยมีเป้าหมาย เป้าหมาย <laughs> เป้าหมายนะครับและความตั้งใจของพวกนักปรัชญาพวกนั้นนักวิทยาศาสตร์พวกนั้นตั้งขึ้นมาก็คือ การเอาเอ่อ ปเอ่อเขาเรียกว่าคำสอนของศาสนาคำทำนายต่างๆเกี่ยวกับศาสนาผมขอเรียกเรียกว่าศาสนาแล้วกันศาสนากับระบบปรัชญาเนี่ยมารวมกันนะครับผมกลายเป็นจักรวาลวิทยาขึ้นมานะครับก็ ในในใน ในปัจจุบันก็มีการนำเอ่อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์กลศาสตร์บลาบลาบลาใส่เข้าไปด้วยนะครับก็เกิดก็กลายเป็นจักรวาลวิทยาขึ้นมานะครับก็ จักรวาลวิทยาเนี่ยถามว่า ถามว่ามันมัน มันคือการศึกษาเกี่ยวกับอะไร ผมก็พยายามที่จะ พยายามที่จะหาความหมายของมันให้ลึกซึ้งที่สุดนะก็คือเท่าที่ผมคิดได้นะ ก็คือประมาณว่าการศึกษาจักรวาลเนี่ย มันคือการศึกษาเกี่ยวกับ เอ่อเบสหรือรากฐานของ การกำเนิดจักรวาล เอ่อทฤษฎีต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์คิดในปัจจุบันเนี่ยก็มีรากฐานมาจาก เอ่อการกำเนิดจักรวาลทั้งนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อสัมพันธภาพเอ่ สัมพัทธภาพพิเศษ ทฤษฎีหลุมดำ นะครับผม ก็เกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลทั้งนั้น มันคือการศึกษาระบบระเบียบของธรรมชาติที่ให้กำเนิด ที่อยู่หรือที่ว่างต่างๆในจักรวาลขึ้นมานะครับผม ก็ นักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันพยายามหาจุด จุดจุดหนึ่งที่ เขาเรียกว่า บิ๊กแบงนะครับทฤษฎีบิ๊กแบงทุกผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับไม่ใช่วงดนตรีนะ <laughs> นะบิ๊กแบงนี่โอ้โหนึกถึงอะไรศิลปินเกาหลีนะอันนี้ผมก็ ไม่ไม่ค่อยรู้จักนะครับก็เคยได้ยินชื่อมานะครับทฤษฎีบิ๊กแบงคืออะไรทฤษฎีบิ๊กแบงผมจะเล่าคร่าวๆก็คือ มันคือทฤษฎีที่ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขา คิดกันจริงๆจริงๆมีตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ เอ่อโอ้โหนิวตันมั้งเออเซอร์ไอแซคนิวตันอันนี้ผมก็ไม่แม่นนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับว่าเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบงเจาะลึกไปที่แต่ละทฤษฎีเลยนะครับผม ก็เล่าคร่าวๆว่าทฤษฎีบิ๊กแบงเนี่ยมันคือการระเบิด ของจักรวาลของของ ของของการระเบิด ของอนุภาค เล็กๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ยปุ้มขึ้นมาแล้วเกิดการขยายตัวเกิดความเร่งขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้นะครับ ทฤษฎีนี้เนี่ยมีสมมติฐานแล้วก็มีคนสนับสนุนมาก มากๆเลยนะครับแล้วก็มีการพัฒนาทฤษฎีนี้ ให้ให้เขาเรียกว่าให้มีคนเชื่อถือแล้วก็ เป็นทฤษฎีหลัก ของการกำเนิดจักรวาล แล้วก็จะให้แบบว่าพอพอทฤษฎีนี้เออรู้ว่ามันเป็นมันเป็นจริงแล้วอะ เออเราก็พยายาม ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังนะครับ ซึ่ง คำคมของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ผมชอบใช้เวลาเวลาคุยกับเพื่อนเล่นๆแล้วก็ เวลาอยู่คนอยู่คนเดียวเวลาศึกษานู่นนี่นั่นนะครับผมผมพยายามนักวิทยาศาสตร์คนนี้ชื่อว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วแหละเขาเป็นเจ้าของทฤษฎีสัมพัทธภาพแล้วเป็นเจ้าของ สมการ สมการที่รวบรวมหลายๆอย่างมาไว้ใน สมการเดียวก็คือ E เท่ากับ เอ็ม ซี square ถูกไหมนะครับระเบิดปรมาณู นะครับ คำคมของเขาเนี่ยหรือคำพูดของเขาเนี่ยที่เขาพูดว่าเขาเคยพูดว่า คำถามที่ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ทำไมทำไมถึงเกิดมาเหตุผลอะไรถึงเกิดมา เขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เกิดมาเพื่อ นำสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้เนี่ย ถ่ายทอดออกไปเป็นรุ่นสู่รุ่น ไอน์สไตน์เชื่อว่าการถ่ายทอดแบบนี้เนี่ย ทำให้ ความรู้ของมนุษย์อ่ะมันเป็นสิ่งที่อมตะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่มีวันตายเว้ยเออ คือลองลองคิดดูนะว่า ทำไมอ่ะเราถึงรู้จักชื่อปีทาโกรัสได้ทำไมเราถึงรู้จักชื่ออ่าเซอร์ไอแซคนิวตันหรือ เอ่อ นักวิทยาศาสตร์ในอดีตเออ ทำไมเราถึงรู้จักเขาได้ในเมื่อ เซอร์ไอแซคนิวตันตายตายไปเกือบพันกว่าปีที่แล้วสองพันกว่าปีที่แล้วอ่ะอืม นั่นคือสิ่งที่มนุษย์มันคือความสามารถพิเศษที่สิ่งมีชีวิตในสปีชีส์เราในสายพันธุ์เราทำได้ ไอน์สไตน์ได้กล่าวอย่างนั้น ผมก็พยายามมาประยุกต์ใช้ว่าเออเนี่ย การถ่ายทอดความรู้เนี่ยมันคือการที่เหมือนปักธงบนบนดาวอังคารหรือดาวเคราะห์อะไรสักอย่าง ปักรอยเท้าปักธงลงไปว่าเออเนี่ย เราปักธงผืนนี้ลงไปในดาวเคราะห์ดวงนั้นเนี่ยในอนาคตในอดีตเนี่ยเอ้ยในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีคนรุ่นต่อไปของเราเนี่ยมา จับธงผืนนี้แล้วก็ เรียนรู้ว่าก่อนก่อนหน้าที่เขาจะมาจับธงผืนนี้เนี่ยมีใคร มาปักก่อนมีใครมาอยู่ในพื้นที่ที่นั้นต่อก่อน นะครับก็เหมือนว่าการ การถ่ายทอดความรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยคือ คือความสามารถพิเศษของ มนุษย์เลยนะครับที่จะทำให้ คนในอดีตที่ฉลาดฉลาดเนี่ย เขาเป็นยักษ์ขึ้นมาแล้วให้เราขึ้นมาขี่ที่ไหล่ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซอร์ไอแซคนิวตันไอน์สไตน์หรือสตีเฟนฮอว์กิงที่เสียชีวิตไป เมื่อสองปีก่อนนะครับผมก็ Rest in peace นะ นะครับเขา เขาเป็นยักษ์นะครับที่ ประทับ ตาไว้บนจักรวาล ประทับตาไว้บนเอกภพนี้ เพื่อให้เรามาศึกษาต่อแล้วก็หยิบ ความรู้หยิบ งานวิจัยของเขามาสานต่อเพื่อให้รู้ถึงหลักการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเกิดมาทำไม จักรวาลนี้ถึงเกิดมาได้ นะครับก็ หมดไปแล้วสำหรับเทป Introduce นะครับก็เจอกันใหม่เทปหน้าว่าจะเป็นเทปอะไรเดี๋ยวขอสปอยไว้ก่อนก็คือเทปต่อไปจะเกี่ยวกับ อะไรดำๆที่มันน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็ เมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งมีภาพถ่ายออกมานะครับก็สปอยไว้ก่อน นะก็เจอกันใหม่ครับเทปหน้า สวัสดีครับ